ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ให้ชม สินทอนที่ต่อไว้ที่บ้านคนนะครับ นี่ครับ แต่ครูให้ชมที่ต้นไม้นี่ที่บ้านคนแล้วครับ ผมต่อสินทอนไว้สามหลัง นะครับ เนี่ยเปิดในฐานเลย เลยว่า มันจะ กลายจากไข่ได้ยังนะครับ มีที่ซ่อนหรือไม่ นะครับ เนี่ยกับเลยนะครับ จะเลยเห็นหรือไม่ นั่นนะครับ เลยไม่เห็นนะครับมันลึก เนี่ยเห็น ลึก เลยยากครับ มีแต่ถ้วยน้ำว่านนะครับ ใครยังไม่มีนะครับต่อพร้อมกัน นะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ไม่เกินหนึ่งเดือน หรือไม่จึงนะครับ นั่นก็พอเริ่มนะครับพอเริ่ม พอเริ่ม มีถ้วย เกสร ถ้วยน้ำว่าน นะครับ นั่นก็พอเริ่ม วันนี้ให้ชมสามรังนะครับเดี๋ยวจะอย่างอย่างอีกรังหนึ่ง ดูสิต้นไม้ ต้นไม้อยู่ในหุบเขาครับ นี่ก็ คงไม่นานนะครับ ยกได้ ดื่มแล้วครับ <coughs> ก็จะทำตีใกล้ไม่นานครับ นี่ นั่นตัวเกสรนะครับ ตัวเกสรถ้วย ถ้วยน้ำว่าน อันนี้ไม่ ไม่มีไรใช้ครับไม่มีไรต่ำเชื่อ ต่อที่บ้านคือ ที่บ้านคนนะครับ ต่อที่ ต้องที่บ้านคนที่ว่าก็ให้ต่อแต่ถ้าเถแก่ตรงไหนแก่ว่า เถแก่คนพบคนเห็นนี่ส่วนหมาก็จะมักจะทำลายครับ มักจะทำลาย ไม่รู้ก็แบบไหนก็ ถึงที่ผมโตเดี๋ยวข้อก็ที่นี้ถ้าก็ให้ผมก็โต นะครับ ถ้าเขาไม่ให้ผมก็ไม่โต ถ้าว่าอยู่ในเทเคยผมก็ไม่โตถ้าไม่บอกเจ้าของ เพื่อไปในเทปากแกก็ไม่โตถึงดูวัวปลาก็ นะครับ เรา ทำให้บายใจ ให้ชมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ